สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม Mark Breaker Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ไม่ได้มี trick อะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าจะมาบอกเล่าประสบการณ์การเล่นอาชีพ Warlock ที่มียอดเติมประมาณ 4-5 หมื่น ในช่วงตลอดระยะเวลา 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้านเติมเกม Jupico Shop ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกนะครับ นั่นก็คือส่วนของการ PVE นั่นเอง โดยในส่วนของการฟาร์มนั้นคงจะไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าในตอนนี้อาชีพ Warlock เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นโนหนึ่งในเรื่องของการฟาร์มเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น monster ที่ยืนเดี่ยวๆ หรือว่า monster ที่ยืนกันเป็นกลุ่มนะครับ Warlock เนี่ยสามารถทำได้ดีทั้งหมดเลย ดังนั้นนะครับเรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกันอย่างจริงจังเนี่ยนั่นก็คือในเรื่องของการล่าบอสนั่นเองจากประสบการณ์ที่ผมเนี่ยเริ่มเล่นสายโจมตีเวทนะครับมาตั้งแต่ High Wizard Professor แล้วก็มาจบที่ Warlock นั้น ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากพอสมควรครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เป็น High Wizard เนี่ยแทบจะทำ damage สู้กับอาชีพอื่นๆเขาเนี่ยไม่ได้เลย ส่วนตอนที่เปลี่ยนไปเป็น Professor นะครับตอนแรกเนี่ยก็คาดหวังว่า damage บอสเนี่ยน่าจะดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งเอาจริงๆก็ดีขึ้นกว่าตอนเป็น High Wizard อยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่มากพอหากเทียบกับอาชีพอื่นๆ ทีนี้นะครับในตอนที่เปลี่ยนเป็น Warlock เนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่าบทบาทในการล่าบอสเนี่ยดีขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับ ผมสามารถทำ damage ได้ดีกว่าผู้เล่นที่มีค่าพลังอยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยได้เยอะกว่าในระดับหนึ่ง อีกทั้งนะครับต่อให้เจอผู้เล่นที่มีค่าพลังเนี่ยสูงกว่า แต่ว่าไม่ได้ห่างกันมากนัก ก็ยังพอที่จะทำ damage สู้กันได้ แต่หากเจอผู้เล่นที่มีค่าพลังสูงกว่ามากๆนะครับโดยเฉพาะหากผู้เล่นเหล่านั้นเป็นอาชีพ Rune Knight หรือว่า Mechanic เนี่ยก็อาจจะสู้ได้ค่อนข้างยากครับ เพราะว่าทั้ง2อาชีพนั้นหากเป็นผู้เล่นที่อยู่ใน tier ที่สูงมากๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำ damage ได้โดดแตกต่างจากเราเนี่ยพอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับถ้าจะให้สรุปในเรื่องของการสร้างความเสียหายกับพวกบอสแล้ว ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า Warlock เนี่ยทำได้ดีกว่าแต่ก่อนมากๆครับ แต่จะให้เป็น damage top tier เลยนั้นก็คงจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสู้ Rune Knight หรือว่า Mechanic เนี่ยได้ยากในระดับหนึ่ง แต่ถามว่าสามารถที่จะทำ damage จนติด top 3 ของบอสตัวนั้นๆได้ไหมนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าสามารถทำได้ครับ ต่อมาครับก็คือการลง dungeon ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TOC หรือว่า Jubilost Rune นะครับ โดยในส่วนของ TOC นั้นอาจจะบอกว่าเป็นความโชคดีก็ได้นะครับ เพราะว่าในซีซั่น2เนี่ยมีบอสที่แพ้ทางธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอบอสที่ชนะทางนะครับ ก็ยังมีความสามารถในการที่จะมีโอกาสมองเห็นศัตรูเหล่านั้นเนี่ยเป็นธาตุแพ้ทางได้เช่นเดียวกัน ก็เลยทำให้ Warlock นั้นค่อนข้างที่จะมีบทบาทในเรื่องของการลง TOC อยู่พอสมควรเลย ยิ่งกับบอสบางตัวนะครับที่ต้องเคลียร์ลูกน้องบอสเป็นจำนวนมากเนี่ย Warlock ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ต่อปาร์ตี้ครับ ส่วนอีกหนึ่งโหมดนะครับที่เรียกได้ว่าโดดเด่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลย นั่นก็คือ Jubilost Rune นั่นเอง เพราะปกติแล้วนะครับบอสในโหมดนี้เนี่ยจะเป็นธาตุ Holy ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับที่จะมีอาชีพที่สามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรง ด้วยการ counter damage เพิ่มได้ ซึ่ง Warlock เนี่ยสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ครับ ผมเนี่ยจะเน้นใช้ combo skill ธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะครับในการสร้างความเสียหายให้กับบอสเป็นหลัก ซึ่งจากในวิดีโอที่ผมโชว์อยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีตัวเลขในการ counter damage เนี่ยขึ้นมาแบบรัวๆเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าในโหมดนี้เนี่ยนอกจากจะมีบอสตัวหลักที่เราจะต้องทำการจัดการแล้ว มันก็ยังมีหลาย wave ครับที่บอสเนี่ยจะทำการเรียกลูกน้องออกมา ซึ่ง Warlock นะครับก็ยังคงสามารถทำหน้าที่ในเรื่องของการเคลียร์ monster เป็นจำนวนมากเนี่ยได้ดีเหมือนเดิม อาจจะเรียกได้ว่าดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ดังนั้นแล้วนะครับในโหมด Jubilost Rune เนี่ยทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับบอสแล้วก็การเคลียร์ monster เป็นจำนวนมากที่บอสเนี่ยทำการเรียกออกมา Warlock เนี่ยสามารถทำหน้าที่ทั้งสองอย่างนี้ได้ดีทั้งสิ้นครับ แล้วก็อีกหนึ่งโหมด PVE นะครับที่ไม่พูดถึงเลยก็คงจะไม่ได้นั่นก็คือ Time Space นั่นเอง โดยในส่วนของ Warlock นั้นถ้าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมสามารถทำ damage ได้ดีขึ้นครับ ดีกว่าตอนที่เล่น Professor ซะอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่อันดับของผมเนี่ยร่วงลงมาเยอะหากเทียบกับเพื่อนๆที่อยู่ในกิลด์นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น Rune Knight แล้วก็ Mechanic ครับจึงทำให้อันดับต้นๆนะครับในกิลด์ผมส่วนใหญ่เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นของ Rune Knight แล้วก็ Mechanic ทั้งนั้นเลยนะครับทีนี้ถ้าไม่ได้ยึดจากตัวละครของผมเป็นหลักนะครับถามว่ามีคนที่เล่นอาชีพ Warlock แล้วสามารถทำ damage ใน Time Space ได้อย่างรุนแรงจนติด tier บนๆได้ไหมคำตอบก็คือก็พอมีบ้างครับเนี่ยอย่างอันดับที่ 11 นะครับก็มีแบมแบมที่เล่นอาชีพ Warlock เหมือนกันนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาอีกสักหน่อยนะครับก็จะมีชิงที่เล่น Warlock แต่เราก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับอาชีพที่สามารถทำ damage ในโหมดนี้ได้อย่างรุนแรงเนี่ยก็จะเป็นอาชีพ Rune Knight แล้วก็ Mechanic ถึงแม้ว่าจะมี Guillotine Cross ติดมาบ้างนะครับแต่ว่าแต่ละคนที่เล่นอาชีพนี้เนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่มี tier ค่อนข้างที่จะสูงในระดับหนึ่งครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของโหมด PVP กันบ้าง เริ่มต้นกันที่ Dimension Simulation รวมไปถึงโหมดที่อาจจะกลับมาให้เราได้เล่นในอนาคตอย่าง Team Deathmatch นะครับ โดยสำหรับ Warlock นั้นอาจจะมีสไตล์การเล่นที่ไม่ค่อยเหมือน High Wizard สักเท่าไหร่ อาจจะดูเหมือน Professor เวอร์ชันอัปเกรดซะมากกว่านะครับ เพราะว่า skill ที่เอามาใช้ใน PVP ส่วนใหญ่เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็น skill ที่เน้นล็อกหัวศัตรูแต่หากเทียบกับ Professor ที่สามารถล็อกได้เพียงแค่ครั้งละ 1 ตัวนะครับ Warlock เนี่ยสามารถที่จะล็อกหัวได้มากสุดนะครับถึงครั้งละ 4 เป้าหมายกันเลยทีเดียว และจากประสบการณ์ที่ผมลองจับ Warlock อย่างจริงจังในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมเนี่ยสัมผัสได้เลยครับว่า Warlock นั้นเป็นหนึ่งในอาชีพที่ค่อนข้างโกงในโหมด PVP อยู่พอสมควร เพราะสามารถที่จะจบศัตรูได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะศัตรูที่มีค่า MDEF น้อย อีกทั้งด้วยความสามารถที่มีโอกาสมองเห็นศัตรูเป็นธาตุแพ้ทาง จึงไม่ต้องกลัวอีกต่อไปครับว่าศัตรูเนี่ยจะใส่เสื้อเกราะอะไร เราก็สามารถที่จะใช้เพียงแค่ skill ธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมเนี่ยโจมตีศัตรูเหล่านั้นได้เลย แต่มีข้อดีก็มีข้อเสียด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะสามารถจัดการผู้เล่นที่อยู่ในระดับเดียวกัน หรือว่าระดับที่ต่ำกว่าเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าหากเจอศัตรูที่มี tier สูงกว่ามากๆ และเป็นสายโจมตีประชิดอย่าง Rune Knight แล้วก็ Mechanic นะครับ ตัวผมเนี่ยก็จะถูกเก็บได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับเวลาที่ลงโหมดเหล่านี้เนี่ยเวลาจัดทีมก็ควรที่จะต้องมีตัวยืนเยอะหน่อย อีกทั้งเนี่ย Archbishop ก็อาจจะต้องโฟกัสที่ตัวเราเนี่ยมากเป็นพิเศษครับ ต่อมานะครับก็คือ Guild League Guild Expedition แล้วก็รวมไปถึง Guild War ด้วยนะครับทั้ง 3 โหมดนี้เนี่ยผมขออนุญาตรวบมาพูดในหัวข้อเดียวกันเลย เพราะว่าทั้ง 3 โหมดนี้ก็มีลักษณะการเล่นที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะครับโดยสำหรับใครที่เล่นอาชีพ High Wizard มาก่อนนะครับตอนเปลี่ยนมาเป็นอาชีพ Warlock ก็น่าจะค่อนข้างขัดใจพอสมควรเลยเช่นเดียวกันกับผม เพราะว่า skill ส่วนใหญ่ของ Warlock นั้นแทบจะไม่ได้มีความสามารถในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถโซนพื้นที่ได้เลย เพราะ skill ส่วนใหญ่ของ Warlock นั้นจะเน้นล็อกหัวศัตรู แต่ถึงแม้ว่าบาง skill เนี่ยจะมีความสามารถในการวางเป็นพื้นที่ได้ แต่ว่าก็มีระยะเวลาในการคงอยู่ที่ค่อนข้างสั้น ซึ่งถ้าหากเทียบกับ skill ในตอนที่เป็น High Wizard อย่าง Gravitation Field Storm Gust Rod of Vermilion หรือว่า Meteor Storm แล้วนะครับ ความสามารถในการโซนเนี่ยเทียบกันไม่ติดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็แลกมากับการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะช่วยทำ damage เป็นวงกว้าง โดยเฉพาะใน fight ใหญ่ๆเนี่ยได้เป็นอย่างดี ซึ่งคะแนนรวมในแต่ละโหมดที่ผมทำได้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเนี่ยเยอะพอสมควรเลย ถึงแม้ว่าในส่วนของคะแนนการจบศัตรูนั้นจะค่อนข้างน้อย หากเทียบกับอาชีพอื่นๆ อย่าง Rune Knight แล้วก็ Assassin Cross แต่ว่าคะแนน Assist หรือว่าคะแนนช่วยจบศัตรูเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมมองว่า Warlock เนี่ยทำได้ไม่ดีเหมือนตอนที่เป็น High Wizard นะครับนั่นก็คือหากเราต้องการที่จะเน้นในเรื่องของการ Crowd Control หรือว่าปั่นป่วนศัตรูเนี่ยในเรื่องของการสร้างความเสียหายนั้นก็จะไม่ได้ดีมากนะครับแต่หากเราอยากจะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายเลย ความสามารถในการปั่นป่วนหรือว่า Crowd Control เนี่ยก็จะ drop ลงด้วยเช่นเดียวกัน สาเหตุหนึ่งนะครับก็เป็นเพราะว่า Warlock นั้นมีการแบ่งลักษณะการใช้ skill ไว้อย่างชัดเจนครับหากเราต้องการที่จะ combo skill ธาตุไฟแล้วก็ธาตุลม เราก็จะมี damage ที่ดีมากๆ แต่ว่าความสามารถในการ Crowd Control เนี่ยก็จะไม่มีเลย แต่หากเราต้องการที่จะปั่นป่วนหรือว่า Crowd Control ศัตรูเนี่ยก็จะต้องทำการเปลี่ยนไปใช้เป็น skill ธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการจับคู่ธาตุนี้เนี่ยก็แทบจะไม่มี damage เลยเช่นเดียวกัน ซึ่งหากเทียบกับตอนที่เราเป็น High Wizard แล้วนะครับ skill หมู่ทุก skill เนี่ยนอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง ก็จะมี Crowd Control ติดมาให้ด้วยทุก skill ไม่ว่าจะเป็น Meteor Storm นะครับที่มีโอกาส stun ศัตรูได้ Storm Gust นะครับที่มีโอกาสแช่แข็งแล้วก็ knock back ศัตรู Rod of Vermilion นะครับที่มีความสามารถในการทำให้ศัตรูติดสถานะตาบอด หรือแม้กระทั่ง Gravitation Field นะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow ในขณะที่ยืนอยู่ในพื้นที่ skill นั่นเอง แต่โดยภาพรวมแล้วก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบอาชีพ Warlock อยู่พอสมควรเลยทีเดียว เพราะนอกจากตัว skill นะครับจะมีความสามารถที่น่าสนใจหลายอย่าง เอฟเฟกต์ skill ที่สวยงามอลังการ และหากเทียบกับอาชีพอื่นๆแล้ว ก็มีความสามารถที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้น้อยหน้ากันเลยหากเทียบกับตอนที่เป็นอาชีพ 2-1 ซึ่งหากใครที่ดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตรงนี้ และอยากจะลองมาสัมผัสอาชีพนี้ดูสักครั้ง ผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเชียร์ครับ แต่ถ้ากลัวว่าย้ายมาเล่นแล้วจะบิวตัวละครให้เก่งขึ้นไม่ได้ หรือว่าเล่นไม่เป็นเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปครับ เพราะในช่องของผมเนี่ยก็ทำไกด์อาชีพ Warlock ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปเหล่านั้นได้นะครับ และนี่ก็เป็นประสบการณ์การเล่น Warlock ในช่วง 1 สัปดาห์ของผมครับ เพื่อนๆล่ะครับมีประสบการณ์การเล่น Warlock ยังไงบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม mark breaker gamer ขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ